สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะทุกท่านผู้ติดตามนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปช็อปกันที่ Costco Wholesale ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นห้างสรรพสินค้าสัญชาติอเมริกันนะคะ ขายส่งเฉพาะ Member Only นะคะ จะต้องทำบัตรสมาชิกเท่านั้นที่จะเข้าไปช็อปกันได้นะคะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้เทปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปซื้อนะคะ เบียร์นะคะ แล้วก็ของกินต่างๆ เพื่อที่จะนำมาใช้นะคะในงานวันแต่งงานของพ่อปู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะบางส่วนนะคะ แล้วก็บางส่วนก็กินเองค่ะนะคะเพื่อนๆค่ะ คือที่นี่เนี่ยของจะราคาถูกนะคะ บางอย่างถูกก็บางอย่างแพงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูลึกกันนะคะท่านผู้ชม ตามดิฉันกับเชฟทอมมาค่ะ
It's nice, yeah. How much are they? Oh, one thousand six hundred ninety-nine pounds. That's not bad. That's cute. น่ารักมากเลยเพื่อนๆ That's so cute. ยี่สิบเอ็ดปอนด์เท่านั้นเอง หกปอนด์ค่ะ สองร้อยกว่าบาท ใหญ่มาก ดูขนมเนี่ย Get a nice one. โอ้โห แล้วก็มีนี่ด้วย หกปอนด์ สองร้อยกว่าบาทค่ะ ใหญ่มาก นี่ก็น่ากินไปหมด
Lemon drizzle.
Pardon?
Lemon drizzle.
You like it?
Mm.
You like it, then get it. Can't eat all it. Some of these here we can't eat them all. เนี่ยคือกินไม่หมดเพื่อนๆ ถ้าซื้อถุงเบลเลอร์เลยนะ สี่ปอนด์เอง เยอะเกินเหตุ Get whatever one. Nice.
ปลาค่ะ อือฮึ ไก่ สิบสามปอนด์อันนี้ราคาธรรมดาทั่วไป baby. It's the same as everywhere, I think. อืม อ่า Massive octopus เพื่อนๆ This one เหมือนกุนเชียงเลยอ่ะ เนี่ยเหมือนกุนเชียงเลย แต่ว่าเป็นไส้กรอกของสเปน Get better one, baby. That should be someone touching it. That one. มาการองค่ะ ราคาถูกมาก สามร้อยกว่าบาท ผลไม้ก็มีแต่ผลไม้เราไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อที่นี่นะคะ อืม ไปซื้อ ตามแต่นะเพื่อนๆเนาะ บางคนเขาก็ว่าถูกนะคะ แล้วแต่วันนั้นซอสศรีราชา ศรีราชาซอสขายเป็นแพ็คแบบนี้แต่เป็นศรีราชาเวียดนามนะคะ แพ็คเบลเลอร์เลยอยู่ที่หกปอนด์เพื่อนๆมีทั้งหมด สี่ขวดนะคะหกปอนด์ ขายว่าของที่นี่ถูกไปหมด อันนี้สามสิบปอนด์ค่ะ พันกว่าบาท ดูดิ ตรงนี้เป็นมุมโยเกิร์ตนะคะ ราคาก็ตามที่เห็น บางอย่างไม่รวม VAT บางอย่างรวม VAT เพื่อนๆ ใครมาที่นี่ต้องคำนวณเอาเองนะคะ อืม Yeah. Forty-one pound include what? อืมน้องหมาน้องแมวดูไข่ด้วย No VAT อันนี้ no VAT ซื้อตรงไหนก็ได้ อันนี้แพงมากเลยอะ ตั้งสิบเจ็ดปอนด์ Chicken satay ห้าปอนด์ Did you pick it? I can make it. บางอย่างก็ถูกบางอย่างก็แพงค่ะเพื่อนๆค่ะต้องดูเอา พริก เนี่ยน้ำส้มคั้นที่นี่อร่อยเพื่อนๆคือฉันซื้อมาแล้ว ครั้งที่แล้วเขาขายเป็นแพ็คแพ็คละ แพ็คหนึ่งก็จะมีสองขวดนะคะสี่ปอนด์กับอีกยี่สิบเก้าเพนนี ชอบมากคืออร่อย เดี๋ยวเราต้องดูกันต่อนะคะป๊อปคอร์นเบลเลอร์เลยที่เรา คุณผู้ชมค่ะตามดิฉันมานะคะ นี่เป็นพวกอาหารแช่แข็งนะคะเดี๋ยวดูน้ำดื่มด้วย Get some drink as well. This is pizza over there. หกปอนด์อันนี้ถูก Pepsi Max หกปอนด์สี่หก สองร้อยกว่าบาท ยี่สิบสี่กระป๋อง ของกระป๋องขายกันมี You fancy uh Pepsi Max?
Yeah.
Get one of that. They do they're good, like six pound. Baby, get some one of that. Yeah, isn't it?
Yeah.
I s- Oh yeah, it's a lot cheaper.
Mm.
Yeah. Get Pepsi Max and then get some of each. เชฟทอมชอบ เราไปซื้อที่อเมซอนวันนั้นเชฟทอมซื้อมาแชมด่าแทบตายเพื่อนๆ อันนี้ถูกกว่าตั้งเยอะอ่ะ ดูดิ ราคา ของโปรด Was it ten pound for that? Not sure. Ten pound. Not sure. If something we not sure, we not get นะคะท่านผู้ชม We not get it if we not sure. ผลไม้กระป๋องที่รักห้าปอนด์เองสองร้อยบาทท่านผู้ชมขาสับปะรด If you want some snack, baby?
Yeah, yeah.
Yeah, have a look.
Looking for the six two four
ตรงนี้เป็นมุม snack นะคะท่านผู้ชมขาขนมขบเคี้ยวนะคะลูกอมนมเนยของกินเล่นเด็กๆกางเกงในกางเกงลิงก็มีเพียบเสื้อผ้าก็มี some clothes. อืมที่นอนค่ะท่านผู้ชมค่ะมุมนี้ ที่นอน ที่นอนตก double ที่นอนนะคะ เป็น double size ตกที่สองร้อยสิบเก้าปอนด์ ดูขนมนะคะ ขนมไม่ค่อย impress เท่าไหร่ Mushroom soup ตอนนี้ฉันทำอะไรของคุณ
You know, like pistachio too.
Here.
Well, that's so expensive. Yeah.
I've looked up the all the extra hour of work.
Not much, isn't it? We haven't seen like shampoo and shower gel stuff yet.
Hmm.
Towels?
Mm.
Nine quid.
Nice, isn't it?
Better to get from Christie website, baby. They do posh.
That's quite nice.
That's cute, baby. I like them. This one. Baby, what about this one? Look. <laughs> ผ้าขนหนูน้องเด็ก โอลีฟค่ะ สำหรับคนชอบมะกอกนะคะดิฉันเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบเลย Hummus Hummus
Oh, eating the spice paste. Hmm.
มุมนี้เป็นมุม cleaning product ค่ะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็น้ำดื่ม ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดนะคะ Any good? No.
Mm, no.
ตรงนี้คือ cleaning product อย่างเดียวเลย Hmm?
And then
What baby?
they're handy.
What is it?
Wax.
Let's see how much. Seven quid for that. I'm sure we can get.
Uh,
Kitchen foil.
these last ages,
Yeah?
they're not bad.
Okay. ฟรีฟิล์มนะคะที่อันนี้อาหาร
They're nice. Look how thick it is.
Fifteen quid.
Mm. You see the small packet you get?
I know.
You get a tiny little bit. And it's two pounds. That one you get two hundred metres. Yeah.
Which one? That one better.
You get double. That's a hundred metres, this is two hundred metres.
Okay, that one better. Okay.
That's everything now we're clear.
Yeah, everything now.
Oh.
เดี๋ยวมาดูนะว่าในรถเข็นนี้เท่าไหร่เพื่อนๆ เชฟทอมไปเอาอะไรไปเอาเบียร์แน่เลย สงสัย ซูมสิ
Two V.
โอเค
Um,
For wedding yeah
mm.
อ่ะ โอเค ไว้ใช้เลี้ยงงานแต่งคุณพ่อนะคะ เพื่อนๆค่ะ
Try some.
Yeah, you want to try?
Oh yeah. Yes, please.
I know you like. ของเยอะมากที่รัก ปุ๊บ ปั๊บ ปุ๊บ ปั๊บ ราคาตามที่เห็นค่ะ
ช็อปกันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้หมดเนื้อหมดตัวกันไปที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ปอนด์นะคะ หรือว่าประมาณ แปดพัน กว่าบาทเกือบเกือบ เก้าพัน บาทนะคะสำหรับการช็อปที่ Costco ในวันนี้นะคะ เพื่อเตรียมตัวเตรียมของจัดงานนะคะ แต่งของพ่อปู่นะคะ ยังไงวันนี้เทปนี้เราลาแล้วค่ะนะคะเพื่อนๆ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันนะคะ วันนี้โชคดีแล้วก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะคะ รักทุกคนค่ะ จุ๊บจุ๊บ